สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวล้านนานะคะ พามาที่เมืองเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นเมืองที่เก่าแก่โบราณ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของล้านนาค่ะ ตามหลักฐานทางโบราณคดีพบว่า พื้นที่บริเวณนี้มีอายุยาวนานก่อนประวัติศาสตร์ สองแสน ถึง หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วค่ะ เรื่องราวเมืองเชียงแสน ปรากฏในตำนานหลายฉบับค่ะ เช่นตำนานเมืองสุวรรณโคมคำ ตำนานสิงหนวัตกุมาร พงศาวดารโยนก และตำนานเมืองหิรัญนครเงินยางค่ะ จากเอกสารทางประวัติศาสตร์พบว่าพระยาแสนภู กษัตริย์ราชวงศ์มังรายลำดับที่สาม พระราชนัดดาของพญามังราย ปฐมกษัตริย์แห่งล้านนา ทรงสถาปนาเมืองเชียงแสนขึ้น โดยสร้างนครใหม่ในบริเวณเมืองเก่า ราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเมืองหน้าด่าน ป้องกันข้าศึกจากทางเหนือ และคอยควบคุมเมืองล้านนาตอนบนค่ะ ในสมัยดังกล่าวนั้นนะคะ เมืองเชียงแสนเป็นศูนย์กลางการปกครอง และพุทธศาสนาของล้านนา จนกระทั่งล้านนาตกอยู่ในการปกครองของพม่าเกือบ สองร้อย ปี จนล่วงเข้าสู่สมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ส่งยกทัพไปตีเอาเมืองเชียงแสนกลับคืนมาจากพม่าได้ค่ะ เมืองเชียงแสนเป็นเมืองโบราณรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่า ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง มีกำแพงเมืองอยู่สามด้าน ส่วนภาคตะวันออกติดกับแม่น้ำโขงเป็นปราการธรรมชาติ มีสถานที่สำคัญที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และไม่ควรพลาดอย่างยิ่งที่ต้องมาสักการะบูชาค่ะ อาทิเช่น วัดป่าสัก วัดเจดีย์หลวง วัดพระธาตุผาเงา และวัดพระธาตุจอมกิติค่ะ วัดป่าสัก และวัดเจดีย์หลวง เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าแสนภู กษัตริย์องค์ที่สาม พระราชโอรสในพระเจ้าชัยสงคราม แห่งราชวงศ์มังราย เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ทรงได้สร้างหลังจากที่พระองค์ได้มาสถาปนาเมืองเชียงแสนค่ะ วัดป่าสัก วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ กระดูกตาตุ่มข้างขวาจากเมืองปาตลีบุตร ซึ่งพระพุทธโฆษาจารย์นำมาถวาย และได้ทรงสั่งให้ปลูกต้นสักล้อมรอบวัดจำนวน สามร้อย ต้น ทำให้วัดนี้มีชื่อว่าวัดป่าสักนั่นเองค่ะ พระเจดีย์เป็นทรงปราสาทแบบล้านนาห้ายอด ซึ่งยังคงสมบูรณ์และสวยงามจนถึงปัจจุบัน ด้านล่างพระเจดีย์ทำเป็นซุ้ม แต่ละซุ้มจะมีพระพุทธรูปสลับกับซุ้มเทวดา มองดูจากลวดลายภูผาของเทวดา ที่ยังคงเหลือให้เห็นเป็นบางส่วน วัดเจดีย์หลวง เป็นวัดที่สร้างหลังจากที่ทรงสร้างกำแพงเมืองเชียงแสนแล้ว สาม ปี เจดีย์พระประธานของวัดนี้ เป็นเจดีย์แบบล้านนา มีขนาดสำหรับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ กระดูกหน้าอก ต่อมาพระเมืองแก้วตรัสให้ขัดฐานเจดีย์องค์เดิม แล้วก่อเจดีย์องค์ปัจจุบันในปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบแปด ได้รับการบูรณะอย่างดี สมกับเป็นวัดที่มีความสำคัญของเมืองหิรัญนครเงินยาง ในสมัยอาณาจักรล้านนาไทยค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ เราจะพาไปที่วัดพระธาตุผาเงา ซึ่งเป็นจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงอย่างชัดเจนและกว้างไกลค่ะ แล้วก็วัดพระธาตุจอมกิติ เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สิบเอ็ด องค์ จากทั้งหมด สิบหก องค์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ